สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไดร์เป่าผมไร้สายนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมของไดร์เป่าผมไร้สายก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นไดร์เป่าผมไร้สายนะครับ มีอุปกรณ์ให้มาก็คือ 1 ก็คือหัวชาร์จนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ แล้วก็ ตัวไดร์เป่าผม ไร้สายตัวนี้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างน้ำหนักเบาครับผม แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์ การใช้งานก็คือ มี 2 โหมดครับ ก็คือโหมดลมเย็นกับโหมดลมร้อนครับ นะครับ ตัวนี้ นี่คือภาพรวมของไดร์เป่าผมไร้สายนะครับผม ไดร์เป่าผมไร้สายเนี่ยเหมาะกับคนที่ ต้องการออกไปท่องเที่ยวแล้ว ไม่อยากจะเสียบปลั๊กเป่าผมนะครับผม สามารถที่จะใช้ไดร์เป่าผมไร้สายเนี่ยอย่างสะดวกเลย เป่าผมในรถก็ได้ เป่าผมออกไปเที่ยวที่ในป่าในดงก็ได้ นะครับผม หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่อยู่บ้านแล้วไม่อยาก เป่าผมที่หน้ากระจก สามารถหยิบไดร์เป่าผมไร้สายเนี่ยครับมาเป่าผมที่โซฟาดูทีวีไปด้วยเป่าผมไปด้วยได้เลย นะครับ รายละเอียดของไดร์เป่าผมไร้สายก็คือ ถ้าเป่าผมด้วยลมเย็นเนี่ยครับเป่าผมได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมง แต่ถ้าเป่าผมด้วยลมร้อนเนี่ยจะเป่าผมด้วย ใช้เวลาประมาณ 20 นาที แบตเตอรี่ถึงจะหมด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยครับว่า โหมดลมเย็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คือโหมดลมเย็น แล้วก็มีโหมดลมร้อน นี่ครับ ไฟสีเขียวก็จะขึ้นนะครับผม นี่ครับ สะดวกสบายครับ พอเป่าเสร็จปุ๊บก็วางไว้บนแท่นชาร์จได้เลย นะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ